ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เริ่มที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานีได้รับการต้อนรับอย่างดีจากภัณฑารักษ์และรองผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี
พิพิธภัณฑ์เนี่ยก็มันเป็นโบราณสถาน หรือว่าเป็นที่รวมของศิลปะวัฒนธรรมทั้งหลายทุกๆด้าน ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ก็เลยรู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยพื้นที่นั้นน่ะสมัยก่อนเนี่ยมีชนเผ่าต่างๆ ก่อนที่จะมาเป็นจังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบันชอบ เพราะว่าเขาเรียงลำดับไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย แต่ที่ชอบที่สุดคือห้องเกือบสุดท้าย เพราะว่ามีพระพุทธรูปปางสมาธิ นั่นคือปางตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ภาคบ่ายไปที่ผาหมออีแดงอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารมีวัตถุประสงค์อยู่สองอย่างอย่างแรกเพื่อศึกษาดูงานและก็แสวงหาข้อเท็จจริงประกอบการพิจารณาเรื่องการอนุรักษ์แหล่งโบราณสถานอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืนแต่ในขณะเดียวกันก็มีวัตถุประสงค์ที่จะไปร่วมกับโรงเรียนในโครงการศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับโครงการคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษและพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษนำสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบและให้กำลังใจกับพี่น้องทหารแห่ตำรวจตระเวนชายแดนและหน่วยอาสาพิทักษ์ป่าเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามเขตชายแดนในวันนั้นพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวว่าคณะอนุกรรมาธิการจะลงพื้นที่ได้นำสิ่งของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนมากมายมามอบแก่พี่น้องทหารหาญมากมายเอ่ยไม่ครบจริงๆว่ามีใครองค์กรไหนบ้างที่ไปร่วมก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถจะเอ่ยชื่อได้ครบแต่ก็ขอบคุณในน้ำใจไมตรีพี่น้องที่อยากจะมาร่วมมอบผมเข้าใจว่าที่ท่านมาเยอะๆไม่ใช่เพราะคณะอนุกรรมาธิการแต่ว่าท่านมาเพราะว่าท่านทราบว่าอนุกรรมาธิการจะมาให้กำลังใจทหารตำรวจตระเวนชายแดนและก็หน่วยพิทักษ์ป่า
โหบอกเลยค่ะผาหมออีแดงนี่ฉัน คืออย่าว่าตอนนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ฉันเห็นแล้วยังขนลุกเลยนะคะ นี่คือพลังพลังจริงๆของ คนไทยอะนะคะที่รักประเทศแค่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ คือของไม่คิดเลยว่าจะมากมายขนาดนั้นนะคะดิฉันคิดว่าวันนั้นสองรถสิบล้อคือไม่พอนะคะสุดยอดมากๆนี่คือเห็นถึงความมีน้ำใจดิฉันเชื่อว่าทหารได้อยู่ตรงนั้นได้เห็นตรงนั้นหรือว่าคนอื่นๆหรือประชาชนที่ได้มองตรงนั้นนะคะเราจะรู้สึกว่าเรารักเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะคะเรารักเมืองไทยเรารักประเทศไทยเรารักทหารมากยิ่งขึ้นนะคะน้ำใจคนไทยถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตามไม่เคยเหือดแห้งนะคะยามทุกข์เราก็สนับสนุนกันตลอดเลยนะคะ
อะไรอะไรก็ดีที่
ปราสาทโดนตรวนสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาโดยท่านผู้อำนวยการก็ไปต้อนรับและก็บรรยายพิเศษมีเจ้าที่ช่วยบรรยาย นอกจากนั้นเราก็มีคณะจากกรมศิลปากรซึ่งอยู่ในทีมงานอนุกรรมาธิการลงไปในพื้นที่ด้วย
ที่ที่ปราสาทเนี่ยตรงตรงกรอบประตูมันมีจารึกจารึกบอกเลยว่าปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นปีแรกที่พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งขึ้นครองราชย์แน่นอนว่าปราสาทดอนตวนเนี่ยเก่ากว่าปราสาทพระวิหาร
เนื่องจากเป็นช่วงค่ำมืดก็ได้รับความอบอุ่นจากหน่วยทหารที่ดูแลตรงนั้นมารักษาความปลอดภัยให้เราอย่างดี
แล้วไปเจอทหารก็เลยเขาไปถามว่าลูกชายมาได้กี่เดือนแล้วเพิ่งมาได้หนึ่งเดือนก็เลยถามว่าแล้วหนูมาอยู่ตรงนี้มีน้ำมีไฟมีอะไรไหมลูกไม่ครับแม่เขาไม่ให้มีเปิดไฟสว่างก็น่าสงสารมากก็เลยคิดถึงว่าโอ้น้องทำไมเขาเก่งจังเลยดูน้องเขาแบบมีความรักชาติศาสนาจริงๆก็คิดถึงว่าถ้าลูกเรามาอยู่อย่างนี้เราคงคิดคิดถึงลูกเรามากก็เลยให้สู้ๆนะลูกเพื่อประเทศชาติเราครับ เออก็เลยไปกอดเขา
ก็ต้องกราบขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมาธิการการทหารในวุฒิสภาที่ช่วยประสานงานกับท่านแม่ทัพภาคที่สอง สิบเจ็ดนาฬิกาเศษเกือบ สิบแปดนาฬิกาเราก็ลงมาที่โรงเรียนภูมิสลอนวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวชายแดนในทุกครั้งที่มีทุกสัปดาห์โรงเรียนนี้ต้องมีการซ้อมหลบภัยเข้าหลุมหลบภัยเป็นกิจวัตรเป็นปกติของโรงเรียน
ปีห้าสี่ที่มีการสู้รบกันสองสามวันน่ะแล้วโรงเรียนก็โดนระเบิดลงมาที่หลังคาพูดคุยกับพวกคุณครูเขาเนาะคุณครูก็ควรจะได้รับเบี้ยเสี่ยงภัยเนาะ
และนอกนั้นท่านก็ได้ส่งหนังสือว่าอยากจะให้ประสานกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่านักเรียนท่านเพิ่มขึ้นแต่อาคารเรียนไม่พอ
มันหกโมงเย็นพอดีก็มีโรงเรียนก็เปิดเพลงชาติให้เคารพธงชาติดิฉันก็คิดถึงความเป็นไทยคิดถึงในประเทศไทยที่เรามีความสุขโดยมีทหารเหล่านี้ปกป้องคุ้มครองพวกเราโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขทำยังไงให้เยาวชนของเราเกิดจิตสำนึกรักชาติศาสนารักพระมหากษัตริย์รักสถาบันของเราไว้ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เช้าเราเริ่มต้นที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษจำกัดได้พบกับคณะปราชญ์ชาวบ้านผู้บริหารโรงเรียนนายกพุทธสมาคมจังหวัดประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดรวมทั้งพระคุณเจ้าและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการหมู่บ้านวัดโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงเปิดโอกาสให้บุคคลที่เกี่ยวข้องได้นำเสนอรายละเอียดวิธีดำเนินการทั้งหมดของโครงการโดยที่คณะอนุกรรมาธิการและสมาชิกวุฒิสภาที่ร่วมลงพื้นที่เป็นฝ่ายรับฟังเป็นเวลาเกือบสามชั่วโมง
แล้วสิ่งหนึ่งที่จะฝากเอาไว้แต่ละปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน ไปปลูกต้นไม้คุณธรรมเอาไว้ ปีนี้จัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของทั้งจังหวัด เป็นต้นไม้คุณธรรมระหว่างบ้านวัดโรงเรียน เป็นต้นไม้คุณธรรมบวร ปีนี้เขียนชื่อเอาไว้เลย ปีต่อไปขยายผล แล้วกลับมาดูว่าความเจริญงอกงามที่ทำเอาไว้สมัยพระคุณเจ้านี้ สมัยผู้ว่าท่านนี้นายอำเภอท่านนี้จะมีชื่อจารึก นะคะ
ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ได้ไปร่วมพิธีการมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลสำหรับโรงเรียนหมู่บ้านและวัดที่ได้รับการคัดเลือกเป็นรางวัลระดับต่างๆที่โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษซึ่งมีท่านเจ้าคณะจังหวัดทั้งฝ่ายธรรมยุตและมหานิกายมาร่วมในพิธี มีพระสงฆ์ที่ได้รับรางวัลมาร่วมในพิธีมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านในจังหวัดมาร่วมต้อนรับ ได้เห็นกิจกรรมที่ดำเนินการตามโครงการว่าเมื่อสำเร็จแล้วในระดับจังหวัดมีการมอบรางวัลสำหรับภาคบ่ายก็ใช้เวลาจนถึงเวลาเกือบ สิบเจ็ดนาฬิกา เช้าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ไปดูกิจกรรมการตักบาตรตามโครงการหมู่บ้านวัดโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงที่โรงเรียน บ้านสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษที่นั่นก็มีท่านนายอำเภอขุนหาญและก็หัวหน้าส่วนราชการมาต้อนรับ มีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษมีท่านนายอำเภออื่นๆหลายอำเภอที่เกี่ยวข้องมาต้อนรับ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่รวมทั้ง พระคุณเจ้า รองเจ้าคณะจังหวัด และก็พระคุณเจ้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดผู้อำนวยการโรงเรียน หลายภาคส่วนมาต้อนรับ เราได้ร่วมทำบุญตักบาตรซึ่งไม่ใช่การจัดฉากแต่เป็นการทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนในโครงการนี้ได้ทำเป็นปกติ เดือนละหนึ่งครั้งต่อโรงเรียน นอกจากนั้นเรายังได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ให้กับหน่วยทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนของอำเภอขุนหาญ รวมทั้งหน่วยพิทักษ์ป่าสองหน่วยมารับที่โรงเรียนบ้านสำโรงเกียรติ ภาคบ่ายได้ศึกษาดูงานในอุทยานการเรียนรู้ของวัดสำโรงเกียรติ และตามมาด้วยการลงมาดูปราสาทตำหนักไทรซึ่งอยู่ที่วัดตำหนักไทร อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีท่านดอกเตอร์วสุ ซึ่งเป็น ผู้เชี่ยวชาญ ในคณะอนุกรรมาธิการและเป็นผู้เชี่ยวชาญของ กรมศิลปากร ให้คำบรรยาย
ว่าคำว่าปราสาทเนี่ย มันมันไม่ได้แปลว่าพระราชวัง แต่คำว่าปราสาทหมายถึงอาคารที่มีหลังคาซ้อนชั้น นะครับ
ในการเดินทางครั้งนี้นอกจากคณะอนุกรรมาธิการด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประเพณีแล้วยังมีนักวิชาการมีที่ปรึกษาของอนุกรรมาธิการและได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่ได้อยู่ในคณะอนุกรรมาธิการร่วมเดินทางด้วย คือท่านสมาชิกวุฒิสภาจรุงกินตลกท่านเป็นกรรมาธิการการศาสนาร่วมเดินทาง และได้รับเกียรติสูงสุด จากท่านเอมออนศรีคงพาน ประธานคณะกรรมาธิการการศาสนา ในวุฒิสภาร่วมเดินทางขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงและขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้กล่าวถึงมาแต่ต้น ที่ทำให้การเดินทางลงพื้นที่ของคณะอนุกรรมาธิการด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และประเพณีประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทั้งสองข้อขอขอบคุณมากครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณารับชม คณะอนุกรรมาธิการ ด้านมรดก ทางภูมิปัญญา วัฒนธรรมและประเพณี ขอกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ ทั้งธรรมยุตและมหานิกาย ขอกราบขอบพระคุณ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษทั้งธรรมยุตและมหานิกาย ขอกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าคณะอำเภอ ทุกอำเภอในจังหวัดศรีสะเกษทั้งธรรมยุตและมหานิกาย ขอกราบขอบพระคุณ เจ้าอาวาส ทุกวัดที่อยู่ในโครงการ หมู่บ้านวัดโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ขอขอบพระคุณท่านพลเอกสวัสดิ์ ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการการทหารวุฒิสภา ขอกราบขอบพระคุณ ท่าน แม่ทัพภาคที่สอง ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษ นายทิวารุ้งแก้ว ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาวัฒนธรรม จังหวัดศรีสะเกษ ท่านวิทยาวิรารัตน์ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานโครงการ โรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง จังหวัดศรีสะเกษ ท่านประดิษฐ์พรหมเสนา ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอทุกอำเภอ ที่ร่วมในโครงการ หมู่บ้านวัดโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ขอขอบพระคุณท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรารม ผู้อำนวยการโรงเรียนขุขันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ห้วยทับทันวิทยาคม ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราช ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ ผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงเกียรติ ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดวัด บ้านสำโรงเกียรติ ที่กรุณา ให้คณะพวกเรา ได้ไปเยี่ยมดูอุทยานการเรียนรู้ของวัดสำโรงเกียรติ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปากร ที่สิบ นครราชสีมา ขอขอบพระคุณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนภูมิสรอนวิทยา โรงเรียนตามตะเข็บชายแดน ที่จัดการศึกษา ให้กับบุตรหลานที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะในช่วงที่เกิด ปัญหาข้อพิพาทชายแดน ขอขอบพระคุณท่าน ผู้อำนวยการ อุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหาร ขอขอบพระคุณหน่วยทหาร ทหารบกทั้งสองกองร้อยที่อยู่ใน ที่อยู่ที่ผาหมอยแดง ขอบพระคุณ กองร้อยทหารพราน ที่ผาหมอยแดง ขอขอบคุณ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หมอยแดง ขอขอบคุณ หน่วยพิทักษ์ป่าทุกป่า ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนทุกที่ ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทำให้การลงพื้นที่ของคณะอนุกรรมาธิการ ด้านมรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรม และประเพณี ในคณะกรรมาธิการการศาสนา วุฒิสภาได้ประสบความสำเร็จในการลงพื้นที่ ที่พิเศษที่สุด ขอกราบขอบพระคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษจำกัด ได้ให้สถานที่ ในการจัดกิจกรรม ขอขอบคุณทุกภาคส่วน และขออภัยหากถ้าถ้าหากว่าเอ่ยชื่อได้ไม่ครบถ้วน ในโอกาสนี้คณะอนุกรรมาธิการด้านมรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมและประเพณี ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษมา ทั้งเรื่องการปฏิเสธ การมีสถานคาสิโน ภายใต้ชื่อ Entertainment Complex คณะอนุกรรมาธิการก็จะนำเสนอต่อวุฒิสภาตามลำดับขั้นตอนต่อไป ส่วนเรื่องอื่นๆอีก สามสี่ เรื่อง ก็จะนำเสนอทั้งหมดนะครับ ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ